สวัสดีครับเช้าวันจันทร์ที่ยี่สิบห้านะครับ บันทึกนะครับข้อมูลของมัลเบอร์รี่ของไร่สวนแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นต้น มัลเบอร์รี่นะครับสายพันธุ์ หม่อนไต้หวันนะครับลูกยาวนะฮะ สุกก็จะเป็นสีแดง นะฮะ แล้วก็ยังไม่สุกจะเป็นสีเขียวนะครับ อันนี้ก็ เป็น หม่อนไต้หวันนะครับอันนี้เราไม่ได้ตัดแต่งนะครับเราให้น้ำเขาก็ ใบเขาก็ร่วงนะฮะแล้วก็มีผลออกตามฤดูกาลเขานะครับ ช่วงนี้ก็ถ้าใครปลูกหม่อนเมืองไทยเมืองนอกนะครับก็ จะมีผล ไว้ให้ บริโภคนะครับไว้ให้ชิมตัวนี้จะมีรสหวานมากนะครับ ก็ของเราก็ ปลูกไว้หลายสายพันธุ์นะครับไม่ว่าเป็นหม่อนไต้หวันนะครับตัว หิมายันแดงหิมายันขาวนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นโซนมัลเบอรี่นะครับเป็นโซนแรกที่เราปลูกนะฮะ แซมกับผักหวานป่านะครับ นี่ครับก็ดกดีนะครับให้น้ำแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากได้ผลมัลเบอรี่ที่ดกนะครับเราต้องตัดแต่งใบนะฮะ ก็จะออกได้ดีนะฮะ ตัดแต่ง ใบนะฮะ ริใบออกแล้วก็ตัดแต่งกิ่งนะครับ แล้วก็ให้น้ำให้ปุ๋ยก็จะออกหน่อ ได้ดีได้มากนะครับ ส่วนนี้ก็ผมก็ ทำการริใบ ผักหวานป่า แล้วก็ให้น้ำ บำรุงดินนะครับอันนี้มันเมืองไทยนี่ครับ อันนี้ก็ ไม่ไม่ตัดแต่งนะครับแต่ผลเขาจะ สมบูรณ์นะครับดูฮะดูผลสมบูรณ์มากนะครับ ลูกใหญ่มากฮะลูกใหญ่มากนะลูกใหญ่มากครับ ดูนิ้วมือผมนะฮะลูกใหญ่มากนะ ก็ อันดีนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะฮะ เหมือนเมืองไทยอันนี้ก็ ไม่ตัดแต่งนะฮะ แซมผักหวานป่าหวานป่านะครับ ให้น้ำก็ วันเว้นวันนะครับ นี่ฮะนี่ บรรยากาศดีนะครับของเราจะมี เสียงเบิร์ดซองด้วยนี่ผักหวานป่านะครับ ก็ทยอยเก็บกินเก็บขายไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็ ผักหวานป่าก็ น่าจะเหลือประมาณสักร้อยต้นนะฮะ นี่ครับ สุกเยอะมากครับ ขนาดเราผมไม่ตัดแต่งนะฮะเนี่ย ถ่ายไป ชิมไปกินไปครับ โซนนี้โซนแรกเราก็จะปลูกหวานป่าแซมด้วย ชะอมนะฮะ แต่ว่าชะอมเนี่ย มันได้ ราคา ที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะฮะผมก็เลย มาแซม เอา ชะอมออกนะครับแล้วก็เอามัลเบอรี่เข้ามาแทนนะฮะ ส่วนนี้ก็น่าจะประมาณสัก สี่ปีกว่าครับมัลเบอรี่สี่ปีกว่านะครับมัลเบอรี่สี่ปีกว่า ออกออกดีออกดกนะครับถ้าเกิดว่าเรา บำรุงดินแล้วก็ให้น้ำนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวที่ ตัวที่ผม ตัดแต่งนะฮะแล้วก็รีใบอันนี้จะเป็นขนุนนะฮะ ก็ได้ทุกตัวนะครับถ้าเราอยากจะปลูก รวมกันไปครับผสมผสานนี่จะมีชะอมนะฮะชะอม นี่ครับ ขนุนแซมได้หมดนะครับ อันนี้จะเป็นตัวที่ที่ผมตัดแต่งนะฮะ แล้วก็ทำโค้งนะฮะ นี่ ดูฮะ ดกครับ ดกมากครับก็ คุมฟางครับจะมีลูกร่วงลูกร่วงไปก็เป็นปุ๋ยครับไม่ซีเรียสนะฮะ เป็นปุ๋ย กลับคืนสู่ธรรมชาติก็ ไม่ต้องเอาหมดครับ นี่ฮะนี่ มัลเบอรี่ ก็เป็น food healthy ครับ สำหรับคนที่รักสุขภาพนะครับ ออกตลอดปีครับหมดตรงนี้ก็ พอหมดชุดนี้แล้วก็ รีใบนะฮะตัดแต่งใหม่ ก็เจาะอีกทีก็ ช่วงเดือนเมษาฮะช่วงเดือนเมษาประมาณสี่สิบห้าวันนะฮะก็ จะสามารถที่จะ ได้บริโภคได้เก็บผลผลิตครับ อันนี้ก็ ถ้าเรา บำรุงถึงนะฮะ บำรุงดินแล้วก็ให้น้ำ ก็จะออกดกประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น กิ่งใหม่นะฮะที่เพิ่มออกมา นี่ฮะ นี่ผักหวานป่า โซนนี้ก็ประมาณแปดปีนะครับแปดปีต้นมีต้นเล็กบ้างต้นใหญ่บ้างนะฮะ ก็ เป็นโซนแรกที่ไร่เราทดลองปลูกนะครับ บรรยากาศดีครับเสียงนกร้อง นี่ก็ ทักทายเพื่อนๆนะครับ ในโซนมัลเบอรี่ของไร่เราและเป็นการ เก็บข้อมูลครับเก็บข้อมูลนะครับ ในวันที่ ยี่สิบห้านะฮะมกรา นะครับหลังจากที่ตัดแต่งเป็นฤดูของมัลเบอรี่แล้วนะครับแต่เราบางเราตัดแต่งด้วยเพื่อจะให้ ผลผลิตเขาออกเยอะนะครับ กิ่งเก่าก็ เอาออกนะฮะ เหลือกิ่งไหวไหมเหลือกิ่งไหวกิ่งใหม่ไว้นะฮะแล้วก็รีใบออกนะครับ แล้วก็งดน้ำนะฮะ สักสองอาทิตย์นะฮะแล้วก็ บำรุงดินนะฮะ ให้น้ำนะครับ นี่ผักหวานป่า นี่อันนี้ก็ ดกครับ ทักทายเพื่อนๆยามเช้ากับ มัลเบอรี่ ไร่สุขสวัสดิ์นะครับ โซนนี้ก็เป็นโซนที่เราปลูกมัลเบอรี่ แซมกับผักหวานป่านะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เรา เก็บข้อมูลเอาไว้ดูนะในปีหน้าว่าเออวันนี้เนี่ย หลังจากที่ เรา ริใบตัดแต่งกิ่งมัลเบอรี่นะฮะก็ จะได้ผลผลิตประมาณนี้นะฮะ นี่ นี่ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สนใจอยากจะชมชิมมัลเบอรี่ก็ มาที่ไร่สุขสวัสดิ์ครับจังหวัดหนองบัวลำภูสวัสดีครับ